พวกเราชนะฟังซิฟังเช no say no มานี่พวกกูไม่ play every time กู Saturday เรามันห่างกันคนละเลกับเพื่อนกับพี่กับพอพวกกูสู้กันไม่กลัวเกรงอ่ะเป็นเชี่ยอะไรก็ได้แต่พวกกูขอร้องให้มึงเป็นตัวเองอ่ะพวกกูอ่ะเราชนะฟังกูซิพวกกูไม่ say every time กู Saturday เรามันห่างกันคนละเลกับเพื่อนกับพี่กับพอพวกกูสู้กันไม่กลัวเกรงอ่ะ
ไม่บีอย่ากด ready ก่อนนะ
เดี๋ยวมึงกดดี
ดีใช่ป่ะบีใช่ป่ะ
บีนะ
ผมไม่เปลี่ยนชื่อดูดิ
โอ้ยเจอไอ้สัส
พี่เจอ
ที่แมม
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยเจอ
คือแบบไม่เตรียมพร้อมเลยแบบพี่
โอ้พี่จบแล้วเขินเลยเนี่ยเขินเลยเนี่ยคนเดียวอ่ะ ไอ้ฝั่งไอ้
ใครไม่กด
ฝั่งนู้นก็ไม่มีพี่คนนึง
ใครไม่กด ready อ่ะ
เฮ้ยมันไม่มีมัน11คนนะ
ใครไม่กด ready
ใครไม่กด ready มันมี11คนนะ
ใช่
กดแล้วกดแล้วมันหาย
แล้วกดแล้วเมื่อกี้มันกดแล้ว
ขึ้นหน้าเรียกพอดีใช่ป่ะทุกคน
ไม่ถ้ามันไม่12มันไม่มาหน้านี้ให้
ไม่มาอันนี้
ใช่
แบนเลยพี่
เอาไปพี่แบนเลย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวกูเนี่ย
พี่โจแบนเลยพี่
อย่างเขาแบนมาฉลามหนึ่ง
แบนไปก่อนลองกินก่อนที่เอาช่วยหน่อย
โอ้ยแบบอะไรผมมากครับผมที่พลาดนะครับ
เขาแบนมาฉลามหนึ่งพี่ตอนนี้
เวลาแบนได้กี่ทีอ่ะ
ไม่พี่จนกว่าจะแบนเสร็จ
จะหมด
จนกว่าจะแบนเสร็จใช่แล้วฝั่งนู้นก็ไม่แบนเนาะ
รอพวกนี้
แบนไม้
แบนไม้เราหนึ่ง
ไม้หนึ่ง
ดี
บากหนึ่ง
มึงก็กดไปเด้กดไปเด้สัตว์กดไปเด้ กูแบนแล้วมึงสิทธิ์มึงบ้างอ่ะมึงกดก่อนเด้ กูกดทีนึง
เชิง
มาเด้เชิงมึงหนาเนี่ย
เชิงเยอะเนาะไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่มีหมดเวลาด้วยนะกูว่านู่นน่ะเที่ยงคืนไอ้สัตว์
เออก็รอเดี๋ยวก็รอเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอ้ก็รอเดี๋ยวมา
โอ้มันก็กดแต่อย่างที่แมม
ไม่พี่เรามีเวลาทั้งวันมาเนี่ย
ในเพจเขาเอามึงไม่แบนกันวะ
เอาดี
เอาดิคนละทีม
เอาดิจิตวิทยาดิ
ใครยังไม่ stream จอคนหนึ่ง
ใครไม่ stream จอ
ลูคัส
ลูคัส
ครับลูคัส
โอ้ยลูคัส
โอ้จบแล้วลูตัน
ไอ้ที่นี่เปิดโปรแน่เลย
แบนมาสองใช่ป่ะไม้
ใช่ไม้สองปากสองไม้สอง
ไอ้ลูคัสแชร์ยังกูจะกดแล้ว
พี่แชร์แล้วแชร์แล้ว
โอเคกูแบนมาเชสองอ่ะ
เดี๋ยวกอบให้นะ
อ่ะกูเล่นไม้เบนะ
ผมเล่นมาเชนะครับอ๋อแล้วผมอ่ะ
สนับ
พี่สมิงไม่เล่นมาเชเหรอ
แมวปากหลามนะ
ไม่เล่นมาเช
งั้นมึงไปเล่นมาเชโยโร่
ผมมาเช็คหนึ่ง
ใครยังไม่เลือกบ้างใครยังไม่เลือกบ้างตอนเนี้ย หมดแล้วใช่ไหม
เอาของใส่ช่องเนี่ย
เอ้ยมันเอาของใส่ช่องได้นะตอนเนี้ยใครที่เลือก
ใส่เลย
ใช่ใส่เลย
ไม่ถึงเวลาตรงนั้นมันต้องใส่มาอยู่ดี
ใช่เหรอ
ใส่ไม่มาใส่เลยมาใส่เลยมาใส่เลย
เฮ้ยแต่เช็คหน่อยก็ดีนะ
ใช่ใช่ใช่วันนั้นแม่งความยาไม่ขึ้น
เออไม่ใส่ก็ลองเช็คเอาแล้วกัน
เช็ค
เช็คเอาแล้วกัน
เดี๋ยวรอเช็คอีกทีพี่
ถ้ากูใช้กระสุนตอนนี้มันจะได้ปะ
อย่าพี่อย่า
อย่านะสุนหายนะฮาเลยนะพี่
กูเล่นไม้กูเล่นวงนอกนะ
นี่ก็เล่นนอกไม่นัว
มาเชเล่นวงนอกนะ
มาเชผมอยู่บ้านนะพี่
ที่เล่นวงในฮะว่าตัวเก็บล้มเมื่อไหร่ปุ๊บมามีดออกแล้วก็ให้มาเชเล่นวงในเลย
บูมเบ้าบูมเบ้าบูมเบ้าไม่ปะวะ
บูมมา
มึงแกล้งยืนเป็นวงกลมเขาก็งงกันแล้วเนี่ย
ทำไมกูเห็นเขา8 คน
ยืนวงกลมยืนวงกลม
มาไปซิกเดี๋ยวเรา
ในทีมเขาต้องมีบ้างอ่ะ
ไหนบินมาอันไหนเว้ย
เอาให้มันเป็นวงกลมเดี๋ยวใครถือไม้เบสวะน่ะ
อ้าว
ซิกดันเข้ามาซิกดันเข้ามา
บอลกันเลยเหรอ
กูเมียวะน่ะ
ไม่
นั่งไม่ได้
มันนั่งไม่ได้
จริงจังเลยแต่เรา
นั่งไม่ได้เนี่ย
เฉยเฉย
เฉยๆแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อ้าว
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะ
แต่ที่แมม
ไอปิ้งครับไอปิ้งครับ
ไม่ก็สั่นเสริญไงก็สั่นเสริญไง
ก่อนดูหนังโลไง
อ๋อดูหนังโลงโอเค
ใครยังไม่เลิกอาวุธอะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ของเขา
เอาบางเขาไม่เลือกบางเขาไม่เลือก
เอา
จะมัดเปล่าเหรอจะมัดเปล่าเหรอ
ได้นะ
เชิงหนาจังวะเฮ้ย
เพื่อนเปล่าดึงรอเพื่อนขี้อยู่เปล่า
น่าจะ
เอ้ยแม่งช้าว่ะเกินไปเกินไป
พูดดิ
เฮ้ยถอด11 คนนะ
พี่จอนอย่ากดเอ็นพูดด้วย
เขาจะเป็นคน
ไม่กูไม่ได้กดกูไม่ได้กด
กูอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะแก้เกมยังไงไม้เขาไม่มีไม้เขามี2กับมาเช2อ่ะ
มา
เอาเว้ย
กูได้2รอเลย
เช็ค
สวย
ด้วย
มีกูมี
มีผมมี
ไปงานไปเลย
ใจเย็นไปกูกันบ้านไปไอ้แชมป์
กูกันบ้าน
เฮ้ยหวังเล่นขวาแล้วเล่นซ้ายให้
อย่าเพิ่งเก็บนะจนกว่ากูจะบอก
กระจายกระจายหน่อยกระจายหน่อยอย่าคิดมากอย่าคิดมากแต่กูบอกว่า
มาบอกกูด้วย
วนมาแหล่
มาอ้อมซ้ายนะเหมือนขวาไม่ค่อยมี
เอ้าจอยไม่ไปกับเพื่อนเหรอ
อย่าไปเรื่อยอย่าไปเรื่อย
ไม่
จะวิ่งผ่านไปเลยวิ่งผ่านไปเลย
อย่าเล่นบ้านกลางอย่าเล่นบ้านกลางเลยเล่นแค่
สายมาสายมาสายมาหนึ่งสายมาหนึ่ง
สองตัว
ปีนมาขวา
ขวามานะพี่ขวามานะขวานะขวามี2ตัว
เก็บได้
ไม่มีได้วะโอเค
ไม่เรากันอย่างเดียวเรากันอย่างเดียวเรากันเดี๋ยวเขาเล่นไปเขาเล่นไปสาม
มันกันเยอะนะพี่
ไม่เป็นไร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 
ได้เปล่าลูกค้าได้เปล่าไอ้ดิ
ถ้ามึงไม่เข้ากูทำอะไรไม่ได้นะจะเสียกูฟรีแล้วนะลูคัส
ขอตัว
เฮ้ยเอาอ้อมมาสอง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 
ไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดิรอยิงรอยิงกูลังเข้าไอ้ดิ
รอหลังเลย
ซ้ายปืนมานะ
ไอ้ลูคัสเก็บอยู่เปล่าเก็บอยู่เปล่า
ปืนอยู่ซ้ายเกิดปืนอยู่
ไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดัด
ไม่ทัน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มันยิงกูมันยิงกู
ยิงลูคัสยิงลูคัสไอ้ลูคัสยิงลูคัสไอ้ติด
ปืนอยู่ซ้าย
ไปหน่อยไปหน่อยไป
สายมาสายมาสายมาไม้ชนหน่อยไม้ชนหน่อย
มานะมันมานะมันมา
มันอยู่บนบ้านนะคือมันอยู่บนบ้านนะ
เฮ้ยมึงต้องเอาปืนน่ะ
อุ้ยโทษมิลเลอร์
ลงหนึ่ง
กูโดนปืนยิงกูโดนปืนยิง
สวย
เอาปืนเลยเหรอ
ผมมึงหมดเลยนะเขาถมมึงหมดเลยนะ
เอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยปืนหน่อย
หวังหวัง
ตายว่ะ
เอาเลย
เขาเก็บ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 
ปืนล้มปืนล้ม
ตัวขึ้นนะพี่ตัวปั๊มยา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 
ลบลบ
กูหลบแล้วกูหลบแล้ว
เกิดยังเกิดยัง
ไอ้ที่ไอ้เจิด
เคลียร์เคลียร์ที่บ้านก่อนพี่
เก็บ
เก็บไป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 ก่อน
กูโดนนะกูโดนนะกูโดนนะ
โอ้โหโดนยิงรัวๆเลยว่ะ
โอ้ยกูโดนยิง
ต้องเก็บธงนะคนเก็บธงอยู่ไหน
กำลังไปกำลังไปตายสองเมื่อกี้ตายสองเมื่อกี้ตายสองไอ้ที่กูโดนใครยิงวะ
เห็นปะ
เขากลับฐานแล้วเขากลับฐานแล้ว
กูโดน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 
มาได้หนึ่ง
ช้ามากเขากันแล้ว
มันได้หนึ่งพี่
เก็บช้า
เมื่อกี้ตายสองไงกูโดนอีโมสองเลยกับลูคัสอ่ะ
เขากันแล้ว
ล้มล้มล้ม
ไม่เข้า
เอา
มาเคมาเคมาเคมาซ้ำหน่อย
งั้นปืนมึงไปเล่นสองเลยมันปืนไปเล่นสองเลยปืนสองส่งสนับไปสองเลยที่เหลือกันบ้านเหมือนเดิมเหมือนเดิมใจเย็นอย่าเสียตำแหน่งเดียวอย่าเสียตำแหน่งใจเย็นแต้มเดียวทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
ล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
สวย
เขาน่าจะนี่นะเขาน่าจะ
ปืนไปเล่นสองเลยปืนไปเล่นสองปืนเล่นสองไม่เป็นไรปืนเล่นสองเลย
ผมตายนะรันจะเพิ่ม
กูตายกูตาย
สวยสวย
โอ้เพื่อนโดนขี้ฟรีเพื่อน
เขาโถมกัน
โดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง
มีใครยิงกูได้ปะ
เฮ้ยพวกมึงอย่าออกจากธงเยอะดิมึงไม่ต้องตามไป
ไม่มีว่ะ
กูยิงได้กูยิงได้
มึงบอกช้าไป
กูล้มกูล้มกู
ได้ดอมได้ดอมมันเข้าได้ดอมเข้าได้
มีเลือดล้มนะ
ใจเย็นเวลาเหลือเยอะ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 ใจเย็นถอยมาเลย
ดอมปั๊มยารัว
เมลกลับมาเมลกลับมาเมลกลับมา
กลับแล้ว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 
ซอยหน่อยงดทำซอยหน่อยงดทำซอย
ต้องให้ได้ต้องให้ได้
ยิงไอ้ดอม
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยเพื่อนยิงกูหน่อยเพื่อนเต็มสวย
สวยสวย
สวยสวยสวย
ปืนกลับมาปืนกลับมาปืนกลับมารอกูดาว
กลับมา
ปืนตายสองปืนตายสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
เมลยาหมดนะเมลยาหมดนะ
ไอ้ซิกเรียนไอ้ซิกเรียน
ปืนมาซ้ายปืนมาซ้ายป่วนคนนึง
ไอ้ซิกเรียนเดี๋ยวมึงรอนะเนี่ย
โอเคกูไปให้กูไปให้กูไปให้
ธงโดน
เมลนี่เมลเรียกอะไรอ่ะเฮ้ย
หน้าธงโดน
1 3 1 1 3 1 1 3 1
ปืนมันอยู่ไกลชิบหายเลยอ่ะ
ปืน
อะไรปะ
เพื่อนปืนเราตายเราต้องยื้อ
เออไม่เป็นไร
มาแล้วกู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 มาแล้ว
ไล่ต้องไล่มันกลับมันกลับ
เดี๋ยวซิกเดี๋ยวมึงเอาขวาไป
โอเคเพื่อน
เอาแล้วเมลส่ง
มันยิงปืนอยู่ขวาปะเห็นปืน
ปืนยิงกูนะ
เห็น
หลังบ้านโดนหลังบ้านโดนหลังบ้าน
พี่หวังโดนพี่หวังโดนพี่หวังโดน
ไม่ถอยมาดิถอยมาถอยมาถอยมาอย่าไปเล่นไกลดิ
เอาปืนได้เอาปืนได้ซ้ายได้
เอามา
บกบกไอ้ลูกค้าไปเลยพี่นอน
พี่หมิงกลับมาพี่หมิงกลับมา
กลับมา
ตรงนี้มาตรงนี้มานะพี่
งดทำสร้อยงดทำสร้อยหน่อย
ไปเก็บไปเก็บไอ้ลูคัสไปเก็บ
ลูกค้าเก็บก่อนเลยพี่ยังไม่ถึง
มันกลับ
เราไม่ต้องไป
พี่ตรงนี้
ยิงพี่
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ยิงแล้ว
เมย์ถอยใจเย็น
เอออย่าลุมนี่อย่าลุมนี่
กูรอครบปั๊มยาไปปั๊มยาไปปั๊มยาไป
สวยสวยสวย
เอาปืนมัน
พี่เจ็ดขออีกหนึ่งพี่เจ็ดขออีกหนึ่ง
ผู้หญิงผู้หญิงไปเก็บผู้หญิงไปเก็บ
สวยสวยสวย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
กูดันปืนอยู่
กลับมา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 ก
ลับ
พี่กันสวยพี่สวย
กลับไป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 
กลับมากลับมากลับมา
สวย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 
ไปเก็บไปไปเก็บแต้มไปไปเก็บแต้มไป
มาเคสามมาเคสามมาเคสามสวยพี่ ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลย
ผมไม่เข้าไปนะผม
มีเลือดมีเลือดมีเลือดอย่าตี
ได้นะถ้ามีปืนไอ้จอนยิงไว้จอนยิงไว้
บอสสายมา
ปืนขวาจอนปืนขวา
สายมาสายมา
กลับ
เบนมานะเบน
ไม้มาไม้มาแล้วพี่
เดี๋ยวกี่หลังให้นะเมล
ได้พี่
ลูคัสถอยเลยลูคัส
จอนไม่ต้องยิงนะจอนไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ต่อพี่มิตร
เมลเล่นซ้ายใช่ไหมเล่นขวาแล้ว
เมลรีบเมลรีบเมลรีบ
ใช่ใช่อยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เสียเวลาเสียเวลากูมันเสียเวลากูมันเสียเวลากู
ตัวนึงเห็นป่ะ
บอสวัดไป
ตายปืนตายปืนตายกองปืนตายแล้วกองปืนตาย
สวยสวยพี่สวย
อีกทีเดียว
เก็บได้นะเก็บได้ไอ้จอนไอ้จอนยิงเรายิงกูจอนไอ้ดอมไม่ต้องไอ้ดอมไม่ต้อง
ใจเย็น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 
ปืนมานะใจเย็นถอยมาถอยมา
ปืนตายไอ้ติ๊กติ๊กแอบไว้
ไอ้เมลโดนยิงพี่เมลโดนยิงเมลโดนยิง
ปั๊มยาไป
มันซ้ำไปให้มันซ้ำไปให้มันซ้ำไปให้มันซ้ำไป
ขอทีเพื่อนขอที
ผมโดนยิงนะพี่ผมโดนยิงนะ
โฟโยโฟโย
ผมดูพี่เจ็ดนะ
มึงน่าวิ่งกลับไปเลยไอ้เลอร์
ผมบูทพอดีเลยพี่
กลับมาจอนสวยสวย
เอาให้พี่
หลังมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นพี่แต่ไม่หันขนาดนั้น
สายมา
โดนยิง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 พี่
ลงคนนึงสนับพี่ไปลงคนนึงสนับพี่ไปลงคนนึงสนับพี่ไปลงคน
โซโล่ทำไม้ให้พี่ทิกทำไม้ให้พี่ทิก
โทษพี่
ไม่ตายไม่ตาย
เก็บนะเฮเว่น
เฮ้ยมึงไปเอาปืนมึงไปเอาปืน
ซ้ำเลยซ้ำเลยพี่มาเชียร์ซ้ำไม่ดิ
ไอ้ดอมกันต่อสวยดอม
ซ้ำ
เวงจอนไป
มันเข้ามามึงไม่ได้จอนมาเจดอม
มาเจ
ถอย
เอาได้แล้วเอาได้แล้วเอาได้
บิงเว้ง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 
ปืนล้มปืนล้ม
เก็บได้ไหม
อุ้ยผ่านละ
ขวาเดินมา
ไม่เป็นไรมาแล้ว
พี่ซิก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 ยื้อวันพี่
สวย
ไอ้เหี้ยทำไมตัวมัน
ลงมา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 ลง
ไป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 ตบตบ
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
ปังลำปังลำ
บุกบุก
สวยสวย
ไปเลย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 
ตายตายตัวนี้ตายดอม
ดับเลยดับเลย
โอเคไปก่อนแล้วพี่ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
พี่ติ๊กแม่งจุบนะ
มีปืนเปล่ามีปืนเปล่ามีปืนเปล่า
มีเก็บเลย
กูเก็บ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 ยิงยิงยิงสวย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 
เอาพี่ของพี่
กูเก็บอยู่นะกูเก็บอยู่นะครึ่งหลอด
ได้
ไอ้ติดติดเล่นกันติดเล่นกันติดเล่น
ไม้มาซ้ายไม้มาซ้าย
สวยสวยสวย
คอมโบดิ
ได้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 
ขวามีสองคน
ได้ได้
สวยสวย
ปืนอยู่ขวา
ปืนมันไม่ปืนว่ะ
มันไปฟื้นที่ฐาน50เหลือ50
ไอ้เจโร่มีนี่อีกวะมียาอีกวะ
ไม่มีแล้วยากูหมดเหมือนกันตอนเนี้ย
เข้าปืน
ระวังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
สวยพี่
พี่ใจเย็นใจเย็น
ยืนนะต้องยืนนะพี่
แทงกูดีเลยแทงกูดีเลยแทงกูดีกูดีเลย
พี่กลับมาพี่พี่กลับมาพี่
โอเคเนาะโอเคโอเค
เราดีเลยดีเลย
ลียานะพี่ผมลียานะมาขวามาขวามาพี่
พี่มาขวา
บอสบอสเยอะบอส
ขวามาเยอะขวามาเยอะ
มาเยอะขวามาเยอะ
พี่เจดขอหนึ่งดอกพี่เจดขอหนึ่งดอก
ไม่ต้องชุบนะพี่ไม่ต้องชุบผมนะ
ลงหนึ่ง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 
เนียนมาได้นะเนียนมาได้
มึงอย่าทีบมึงอย่าทีบตายคน
สวยพี่
กูตายอยู่กูตายอยู่
ตายหนึ่ง
ไป
เปิดให้ดอม
พี่ผู้หญิงเก็บผู้หญิงเก็บ
ขวาดอม
กูจะไปเก็บกูจะไปเก็บ
ไปเก็บไปเก็บได้ดอมไปเก็บได้ไปเก็บได้
ไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บไปเก็บ
หัวฟ้าหัวฟ้า
ผมไม่มียาพี่เยอะเยอะเยอะมันเยอะมันเยอะ
ปืนหลังเจอยิงปืนหลังหน่อย
กูตายกูตายนะกูตายนะ
ชิบหายละ
หลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะ
เจออยู่เจออยู่
มันเยอะพี่
โอ้แม่งซ้
ฟังกันบ้านไม่มีใครกันบ้าน
ได้
ตาย
สวยเมียวสวย
สวย
แลกไปพี่มันแลก
สวยสวยเก็บไว้เก็บไว้ต้องแลกต้องแลกตอนนี้ต้องแลกต้องแลก
พี่ต้องมาบ้านนะมาบ้านนะ
สนับจับปืนหน่อยสนับจับปืนหน่อยปืนยิงปีอ่ะ
หมูสด
ผู้หญิงอยู่ผู้หญิงอยู่
สวยถือโล่
กูล้มนะพี่มีมันมีสองตัวมันมีแค่สองตัวพี่เห็นปืนข้างหลังป่ะ
มีเลย
เฮ้ยเอาเพื่อนเพื่อนใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไปเลย
ปืนยิงฟรี
เราต้องแลกนะ
มีปืนอ่ะพี่
เก็บรอไปเลย
ผู้หญิงอ่ะ
มันจะเก็บมันจะเก็บคนละทีคนละทีสวย
ปืนนี่ก็ปืนนี่ก็ปืนนี่
สวยสวยพี่เล่สวย
ตรงนั้น
ไอสัตว์ยิงเหรอไอ้เหี้ยมาพี่ไอ้สัตว์
ออกสนับออกสนับออกสนับ
มาดิไอ้เหี้ย
จอดออกพี่
ไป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 
โอ้โทษพี่
ต่อเลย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 
พี่ทิกบูทพี่ทิกบูท
พี่เดี๋ยวพี่ตีผมไปผมไปผมไป
ไปกูลังไปติกูลังไปกูลังไป
เก็บมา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 เก็บ
มานะมีคนมามีคนมา
ต้องเก็บเลยต้องเก็บเลย
เมลต้องเล่นเมล
ต้องแรกต้องแรกต้องแรก
ลูคัสไป
สวย
สวยเมลสวย
ปืนมาแล้ว
ปืนมาปืนมา
เออผมเห็นอยู่ผมโดนเหมือนกันผมโดนเหมือนกัน
ได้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 ยิงยิงยิง
ได้อยู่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 
ยิงอยู่
ออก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 
ตีปืนมันอยู่
มันติดพี่ปล่อยให้มัน
ตีปืนมันอยู่กูตัดปืนมันอยู่
สวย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 
สวยสวยทำอะไรไม่ได้เราไม่ได้เรา
ไปหนึ่ง
ไปเลยไปเลย
มาเด้
เอาแม่ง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 
มาไฟบุกเลยยังไงคะแนนก็ไม่ได้แล้วมาไฟบุกเลยมา
โอ้โหเหี้ยปืนวิ่งล็อก
แบ่งไปแบ่งออกไปซิกซิกแบ่งออกไป
ขอปืนตัวนี้ก่อน
พี่ปล่อยแม่งเลยเหลือปืนตัวนี้
พี่ปล่อยเลยปืน
จอย จอยไปกูจอยปืน
จะลงมาตรงนี้
เราประกบปืนเลยเราประกบปืนเลย
นี่ไงไอเมลเหรอ
เจอระวังเจอระวัง
เออกูไหวกูไหวกูไหว
สวยอะเอาดิเมลกูโดนยิงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนยิงโดนยิง
จอยปืนมันพื้นจอยจอยจอย
พี่ซิกอีกทีนึงพี่ซิกอีกทีนึง
กูเอา
เลย
สวย
ปล่อยซิกปล่อยซิกปล่อยซิก
ปล่อยพี่ผมทำเองผมทำเอง
ไปเก็บได้ไปเก็บได้ไปเก็บได้ไอ้น้อง
ไม่ได้ไม่ได้กูเก็บไม่ได้กู
อย่าล่ออย่าล่อถอยอย่าล่อ
ตาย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 
ไอเมียวไอเมียวเซิงมันไอเมียวเซิงมัน
สวย
เซิงมันไอเมียว
มาแน่เดี๋ยวแน่
เอามันเนี่ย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 
สวยพี่
ทั้งสองทีมครับกลับที่ล็อบบี้เลยครับ แล้วก็ออกเซิร์ฟเวอร์รอรอบต่อไปเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอแข่ง
เลยพี่
คู่ต่อไปทั้งสองทีมเลยครับ
เธอมากที่เข้ามาทำให้ผมรู้จักสิ่งเลอค่าทำให้ผมไม่เศร้าในตอนที่เราเจอหน้าทำให้ผมหลงรักในตอนเวลาเธอบ้า